สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการนพเก้าสะพานบุญนะคะ ก็ได้พาท่านผู้ชมนะคะ ซึ่งกำลังรับชมรายการอยู่ในขณะนี้นะคะ มาอยู่ที่วัดจังกระดานนะคะตำบลไพรบึงอำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะ ทางวัดจังกระดานนะคะกำลังบูรณปฏิสังขรณ์ทาสีพระอุโบสถนะคะ ก็ขอเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะ ที่รับชมรายการมาร่วมกันบูรณปฏิสังขรณ์พระอุโบสถนะคะติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอของทางวัดจังกระดานค่ะภายในวัดจังกระดานนะคะ จะมีความเป็นไปมาอย่างไร หรือมีสาระดีๆ อะไรเกี่ยวกับทางวัดจังกระดาน ในงานด้านทางพุทธศาสนามาฝากท่านผู้ชม เดี๋ยวตามน้องจิ๊บนะคะ เข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดจังกระดานเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการพระคุณเจ้า และไปชมบรรยากาศภายในวัดกันเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพร อาตมาภาพพระสมุสุริยันทิตสุโข เลขารองเจ้าคณะอำเภอไพรบึง เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดจังกระดาน เป็นพระผู้สนองงาน เจ้าอาวาสและรองเจ้าคณะอำเภอ และก็เป็นตัวแทนคณะทำงานของคณะสงฆ์อำเภอไพรบึง ในด้านสาธารณูปการและสาธารณสงเคราะห์ ในส่วนของวัดจังกระดาน อาตมาภาพเองก็ มาอยู่พร้อมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ปี 2558 เช่นเดียวกัน ในส่วนนั้นก่อนที่จะได้มาอยู่และก็ได้บูรณะก็คือศาลาการเปลี่ยนหลังใหญ่ของวัดจังกระดาน ในช่วงนั้นยัง ก่อสร้างยังไม่เสร็จก็เลยได้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวาปีบุญยรักษ์ ท่านได้มาจำอยู่ที่วัดจังกระดานท่านเลย ได้เรียกประชุมคณะกรรมการชาวบ้าน ได้ต่อเติมและเสริมให้มันเต็ม จนได้สำเร็จ ในปีพ.ศ. 2560 ช่วงนั้นก็เสร็จเรียบร้อย เบ็ดเสร็จก็30 ล้าน บาท ในช่วงนั้นที่ต่อจาก เจ้าอาวาสเก่าก็คือตอนนั้นเขาทำก็ ประมาณ17 ล้าน แล้วก็ทำต่อก็อีก13 ล้านก็30 ล้าน ต่อมาเราก็ หลวงพ่อท่านเห็น ประตูวัดยังไม่เกิดขึ้นและยังไม่มี มีแต่กำแพงท่านเลย ได้เรียกประชุมและให้อาตมาภาพนี่ จัดหาช่าง มาออกแบบทำซุ้มประตู ทางทิศตะวันออกของวัด ก็เลยคิดได้ว่าเอาพญานาคเอาหัวชนกันให้มันเป็นซุ้ม ก็เลยได้คุยตกลงกับช่างก็เลยได้ให้ช่างทำพญานาคหลังจากการสร้างบูรณะศาลาการเปลี่ยนเสร็จแล้ว
ก็ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพพระครูวาปีบุญยรักษ์รองเจ้าคณะอำเภอไพรบึง ซึ่งได้มาปฏิบัติหน้าที่ อยู่วัดจังกระดานตั้งแต่ปีพ.ศ. 2558 2558 ก็มาอยู่ประจำอยู่นี่ก็ได้บูรณะ ศาลาบูรณะโบสถ์นะโบสถ์แห่งนี้คือหมายถึงว่าแต่ก่อนมันต่ำนะมันต่ำก็เลย ไม่สามารถทำกิจของสงฆ์ได้ ก็เลยได้ปรึกษาเกี่ยวกับคณะกรรมการญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้เห็นพ้องป้องกัน กันว่าเราจะดีดโบสถ์ให้ขึ้นให้พ้นจาก สิ่งที่น้ำมันท่วมน้ำมันขัง แต่ก่อนเขาสร้างพระพุทธรูปไว้โบราณ ครอบพระพุทธรูปองค์เก่า ก็เลยมาแต่เฉพาะโบสถ์ ส่วนพระพุทธรูปฐานอะไรอยู่ข้างล่างหมดไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นมา ก็เลยว่าทำยังไงที่จะ ได้ พระพุทธรูปขึ้นมาด้วย ก็เลยจำเป็นต้องดีดโบสถ์ขึ้นก่อนแต่ก็ยังไม่เสร็จก็ยังทำไปตามที่มีกำลัง กำลังมีน้อยก็ทำน้อย กำลังมีมากก็ทำมากก็ทำอยู่ทุกวันก็ค่อยทำไปเรื่อยๆนี่ในส่วนของอาตมาภาพได้ทำนอกจากนั้นก็ให้เลขาท่านได้ดำเนินการต่อก็ได้ส่วนนี้ในส่วนของการทำงานเป็นพอ